สวัสดีครับ ตอนนี้ก๊อกก๊อกนิวนะครับ ก็มาอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะครับ นี่ครับ ถึงแล้วตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อต วังพญานาค บ้านโนนสามัคคี อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่เที่ยวแห่งหนึ่งนะครับ ในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หรือที่เรียกว่าคำชะโนดกาฬสินธุ์ครับ ตำหนักใหญ่อาจารย์น็อตนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ นี่ครับถึงแล้วมาพอมาถึงด้านหน้านะครับ ก็จะมีคำต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ทั้งสองด้านเลยครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ทางเข้าตำหนักปู่ใหญ่นะครับ ของอาจารย์น็อตนะครับ เราสามารถเช็คอินได้ที่นี่นะครับตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้ครับ มาจุดนี้ก็จะมีเจลล้างมือนะครับ อันนี้คือทางเข้าไปชมนะครับ องค์ปู่พญานาคด้านในครับ ใครที่ต้องการขอโชคขอลาภนะครับ ก็สามารถมาได้นะครับที่นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปชมด้านในนะครับ นะครับทางเข้ามาด้านในนะครับ พอเราเดินเข้ามาตรงจุดนี้นะครับ เราก็จะมาเจอที่ดอกไม้นะครับ ซื้อดอกไม้กราบบูชา ซื้อดอกไม้ชุดหนึ่งครับ
หยอดลงตู้เลยนะครับ
อ๋อครับ ตามศรัทธาใช่ไหมครับ
ผมตามศรัทธา
ครับ นี่ครับคือดอกไม้และธูปครับ แล้วก็มาจุดธูปตรงนี้นะครับ นี่ครับ จุดธูปเสร็จแล้ว ธูปมี 9 ดอกนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือองค์ปู่อนันตนาคราช แล้วก็แม่ย่าพระนางอุษาวดีครับ นี่เราก็จะเดินสามรอบนะครับ นี่ครับ คือบริเวณ เดินรอบสามรอบนะครับ อันนี้รอบที่สองแล้วนะครับ หลังจากที่เราเดินรอบองค์ปู่อนันตนาคราช พระแม่พระนางอุษาวดีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการกราบองค์ปู่นะครับ โดยตั้งนะโมสามจบนะครับ ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็กล่าวคาถาบูชา สวดสามจบนะครับ อันนี้ก็คือองค์ปู่อนันตนาคราชนะครับ ส่วนทางนี้นะครับ ก็คือพระนางอุสาวดีนะครับ หลังจากเรากล่าวคาถาบูชาแล้วนะครับ เราก็บอกชื่อบอกนามสกุล บอกบ้านเลขที่ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอพรจากองค์ปู่อนันตนาคราช และพระนางอุสาวดีนะครับ หลังจากที่ก๊อกก๊อกนิวนะครับ ได้กราบองค์ปู่อนันตนาคราช และพระนางอุสาวดีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก๊อกก๊อกนิวก็มาทำการจุดธูปนะครับ ขอโชค ขอลาภจากท่านนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ธูปที่ก๊อกก๊อกนิวได้ทำการจุดไว้ครับ ตัวเลขออกมาแล้วสองตัวนะครับ 47 ครับ เด่นชัดมากเลยครับ ตอนนี้เห็นมาสองตัวแล้วนะครับ คือเลข 4 กับเลข 7 ครับ อีกตัวหนึ่งยังเพิ่งเห็นหัวโผล่ออกมาครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นเลขอะไร เป็นเลขอะไรครับ เลขตัวที่ 3 ยังไม่ชัดนะครับ ลุ้นต่อนะครับว่าจะเป็นเลขอะไรครับ ตัวที่ 3 ข้างบนเป็น 47 ข้างล่างนี่นะครับ ไม่ 0 ก็ 9 ครับ อันนี้รอลุ้นดูครับ นี่แหละครับ FC ดูเอานะครับว่าเป็นเลขอะไร 47 ข้างล่างจะเป็น 0 หรือ 9 ครับ ก๊อกก๊อกนิวว่าเป็นเลข 0 นะครับ 470 ครับ